ประวัติความเป็นมาของตำบล เดิมตำบลบางคนทีมีพื้นที่กว้างขวางมาก ไปถึงวัดโชติการาม ตำบลสี่หมื่น ปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี หลักฐานคือโฉนดที่ดินที่รัชกาลที่ห้าได้มอบไว้ให้เป็นกรรมสิทธิ์ในครั้งนั้น และคราวต่อมารัชกาลที่ห้าได้เสด็จมาตรวจราชการที่คลองหลังวัดโชติการาม และท่านได้ลืมคนโทหรือคนทีน้ำเอาไว้ เพื่อเป็นสิริมงคล และเรียกชื่อเพี้ยนมาเป็นตำบลบางคนทีในปัจจุบัน ลักษณะภูมิประเทศ มีลักษณะภูมิประเทศ เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำแม่กลอง มีลำคลองหลายสายไหลผ่าน ทั่วทั้งพื้นที่ ส่งผลให้พื้นที่มีสภาพชุ่มน้ำ มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตร และการทำประมง ประเภทการเลี้ยงปลาน้ำจืดเป็นอย่างยิ่ง มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำเกษตรกรรม จังหวัดสมุทรสงคราม ได้ดำเนินการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ณ ศูนย์สารสนเทศประจำตำบล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลบางคนที เพื่อเป็นการนำข้อมูลสารสนเทศชุมชน ไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยการนำข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน หรือ จปฐ ข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน หรือ กชชสองค และข้อมูลอื่น ๆ มาใช้ประโยชน์ในการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน ด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ Community Information Data Analysis นำไปสู่กระบวนการพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อให้คนในพื้นที่ใช้ข้อมูลสารสนเทศในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และจัดการชุมชนของตนเองให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน ตลอดจนภาครัฐและเอกชน สามารถนำข้อมูลสารสนเทศนี้ไปใช้ในการพัฒนายุทธศาสตร์ การพัฒนาพื้นที่ในระดับตำบล อำเภอ และจังหวัดต่อไป จากการวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ผ่านโปรแกรม ซี ไอ เอ นั้น สามารถเรียงลำดับความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ภายในพื้นที่ตำบลบางคนที ออกเป็นด้านต่างๆ ได้ดังนี้ หนึ่ง การแก้ไขปัญหาความยากจน สอง การบริหารจัดการชุมชน สาม การพัฒนาด้านอาชีพ สี่ การจัดการความเสี่ยง และ ห้า การจัดการทุนชุมชน นำไปสู่โครงการและกิจกรรมสนับสนุนประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต จากการแก้ปัญหาความยากจน ซึ่งเป็นเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตลำดับที่หนึ่ง จากโปรแกรม ซี ไอ เอ นั้น จังหวัดสมุทรสงครามจึงได้จัดทำโครงการสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับผู้นำชุมชน และตัวแทนหมู่บ้านทั้ง เก้า หมู่บ้าน ในการจัดทำยาหม่องน้ำสมุนไพร เป็นอาชีพเสริม เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ทำให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนนั้นดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลบางคนที ในฐานะศูนย์สารสนเทศประจำตำบล ได้นำข้อมูลที่วิเคราะห์จากการทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต มาบูรณาการใช้ในการจัดทำแผน และจัดทำโครงการ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนภายในพื้นที่ ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมลงพื้นที่ขับเคลื่อนปฏิบัติการ คู่หูคู่คิดมิตรแก้จน ร่วมกับทีมปฏิบัติการตำบล โดยเป็นการเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจครัวเรือนที่ตกอยู่ในระบบ ที พี แมป มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค รวมทั้งส่งเสริมให้ครัวเรือนยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต สอง กิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กทุกช่วงอายุวัย เช่น การส่งเสริมเยาวชนรุ่นใหม่ใส่ใจการเป็นพลเมืองที่ดี เพื่อเข้าสู่การเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การอบรมให้ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับเพศศึกษา การป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร การมอบทุนอุปการะเด็กกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สาม กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยการร่วมมือของผู้นำท้องถิ่น ท้องที่ และประชาชนในชุมชน จัดกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ลงแขกลงคลอง เมืองแม่กลองสะอาด ตามแนวทางประชารัฐ เป็นประจำทุกเดือน และการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในพื้นที่ การตัดแต่งกิ่งไม้ที่ยื่นออกมาในที่สาธารณะ กำจัดวัชพืช และพัฒนาแหล่งน้ำ สี่ กิจกรรมปันผักปันสุข วันศุกร์เว้นศุกร์ โดยเป็นการร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลบางคนที ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในการรณรงค์ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร รวมถึงการจัดหาผักปลอดสารพิษ จากชาวบ้านที่ปลูกในพื้นที่ มาแจกในชุมชน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของครัวเรือน ห้า กิจกรรมฝึกอาชีพให้กับผู้สูงอายุ ภายในพื้นที่ตำบลบางคนที โดยการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เช่น การทำไม้ดัดหลังดัดเท้า การทำที่เคาะจุดจากกะลามะพร้าว การทำที่นวดเท้าจากกะลามะพร้าว การทำไม้กวาด จากการจัดกิจกรรมโครงการสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนั้น ทำให้ประชาชนในชุมชน พัฒนาแนวคิดที่ใช้ในการดำรงชีวิต มีอาชีพเสริม เกิดการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ทำให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนนั้นดียิ่งขึ้น รวมถึงยังได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมการพัฒนาตำบลในด้านต่างๆ เพื่อให้ประชาชนภายในพื้นที่สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ไลน์ เว็บไซต์